เมื่อเช้ามีรถมาลงเพิ่มอยู่นะ แถวไหนเนาะ น่าจะเป็นไอ้แถวไอ้อันนี้อันเดิมอันนี้อันเดิมของเรา เดี๋ยวแป๊บหนึ่งโอ้อันนี้อันนี้สีอันเดิมอันนี้อันนี้อันเดิมอันนี้อันเดิม โอ้อันนี้แหละอันใหม่ อันนู้นอันเดิม เนี่ยแถวเนี้ยเป็นแถวที่มาลงใหม่ทั้งหมด ไอ้นั่นยังไม่เสร็จแล้ววะ เก้าสามหนึ่งสี่แม็กแม็กเก้าสามหนึ่งสี่ไหมที่แม็กติดอ่ะ เก้าสามหนึ่งสี่ไหม ไม่ไม่เก้าสามหนึ่งเลขเครื่องมันเลขเครื่องอะไร นี่หากุญแจตั้งนาน อันนี้มันเหลือเหลืออะไรบ้างเนี่ย
เหลือฟิล์มอย่างเดียว
เหลือฟิล์มอย่างเดียวประมาณก่อนเที่ยงเสร็จไหม
อยู่ที่ไหนแล้วเนี่ย
ครึ่งชั่วโมงไง
ชั่วโมงหนึ่งมั้ง ยังไม่ได้ต่อร้านหน้าเลย
อืมว่าจะแต่งเสร็จแล้วออกบินไปตั้งงานแล้วคันนี้ แล้วก็สปีดดำ สปีดดำของใคร
ของเที่ยวเหมียว
ฮะ
ของเที่ยวเหมียว
ของไอ้เหมียวไอ้เหมียว อืม ตอนแรกว่าจะรถไปล้าง ยังรอติดฟิล์มอยู่ ก็คันนี้เป็นของ น้องธีรศักดิ์นะครับธีรศักดิ์ก็จะเป็น เอฟ ซี จาก อำเภอ บ้านกรวดบ้านกรวดคันนี้ราคา เจ็ดแสนสามหมื่นห้าพัน บาทเดี๋ยวถ่ายให้ดู แล้วก็คันนี้มันก็จะเป็นน่าจะปล่อยวันพรุ่งนี้เหมือนกันนะครับเป็นก็เป็นตัวสปีดนั่นแหละ เจ็ดแสนเอ้ยราคาชนกันแล้วนะ เจ็ดแสนสามหมื่นห้าพัน ไอ้คันที่จะล้างไม่เสร็จ เรียบร้อยอันนี้ก็เหลือล้างอย่างเดียว ดูก่อนมีเปื้อนไหม อันนี้ประมาณช่วงไหนมันจะเสร็จแม็ก
จะบ่ายสองแล้วเนี่ย
บ่ายสอง เอ้ยกว่าจะล้างกว่าจะนั่นอีกดีไม่ดีฝนตกกันอีก ไอ้กรุงรีบช่วยกระแต่ง อืม แม็กอันนี้ก็ยังไม่ได้ติดอันนี้ก็ยังไม่ได้ อันนั้นฟิล์มเนี่ย อันนี้มันจะเป็นตัว Z นะ
จับให้ จับได้ให้ค่อยแล้วใช่
เนี่ยฟิล์มที่ติดเนี่ยมันจะเป็นพวกนี้มันจะเป็นบานของใครของมันนะบานฝั่งซ้ายฝั่งขวา แต่ว่ามันจะช้าบานหน้าบานหน้ามันต้องมาปาดใหม่อ่ะเอ้ยไม่ใช่มาปาดมันคือมันต้องมา เขาเรียกว่าอะไรมาเป่าฟิล์มนะให้มันรับกับตัวบานกระจกมันเนี่ยเพราะด้านหน้ามันโค้ง ส่วนไอ้พวกตัวนี้มันก็ไม่ใช่ปัญหาหรอกเพราะว่ามันจะมาบานใครบานมันเราก็แปะแล้วก็รีดรีดได้เลย เดี๋ยวท่านกรุงท่านรีบทำ ไอ้คันนี้เหลืออะไรเหลือฟิล์มอย่างเดียว
ใช่ครับ
บ่ายสอง ดูพยากรณ์อากาศนี่ ไอ้คันนี้ของไอ้เหมียวมันเสร็จแล้วนะมันมารออะไร
อะไรนะ
มันเสร็จแล้วไม่ใช่นี่ของไอ้เหมียวนี่
เก็บไม่เก็บ
ฮะ
ไม่ถึงเมื่อกี้ ฟิล์มก็หมด ก็เลยต้องรอ
ฟิล์ม ฟิล์มหมดอีก
ใช่ เอามาแล้ว
อืม
เพิ่งได้เพิ่งได้เมื่อกี้ เก็บได้ไหม
เดี๋ยวมันก็มันก็แปะไปแค่เนี้ยไอ้พวกนี้มันติดติดไม่เท่าไหร่ติดไม่ค่อยยากเท่าไหร่จะไปยากสุดบานหน้า เฮ้ยไอ้กรุงกรุงมันก็ติดได้ไหมนี่แม็ก
ได้ มากมาก
ไม่กรุงมันติดรอแล้วแม็กไปปาดฟิล์มไปเป่าฟิล์มอะ ไอ้นั่นก็ยกนิ้วโป้งอยู่นั่นเลย <laughs> เอารีบติด <laughs> โอ้ย อุตส่าห์มีความหวังว่าจะเอารถไปล้างก่อนก่อนที่ฝนจะมา อันนี้จะเป็นบานสายฝั่งซ้ายฝั่งซ้ายซึ่ง มันต้องมันต้องแกะออกให้หมดนะเพราะว่าถ้าเราไม่แกะออกให้หมดเนี่ย มันจะเขาเรียกว่ามันจะรีดได้ไม่สะดวกอ่ะแล้วก็จะมีผ้าผ้าตัวนี้ที่ที่กรุงเขากำลัง สะบัดสะบัดเนี่ยไม่ใช่ว่าถ้าเป็นสีแดงนี่ล่อวัวกระทิงนะแต่นี่เป็นสีน้ำเงินเรามาไว้เนี่ย
อืม สบาย
ไม่ให้น้ำมันซึม โชว์สิโชว์สิกรุงโชว์สิ ปืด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  เนี่ยคือที่เขากำลังเช็ดเนี่ยเช็ดขอบคือบางทีเช็ดพวกฝุ่นพวกอะไรเงี้ยเดี๋ยวฟิล์มมันไปโดน มันก็สะอาดแล้วนะมันต้องแบบให้สะอาดอะ ประมาณสักสองสามรอบอะ ดูเช็ดข้างนอกด้วยเว้ย
หมดลายตา
โอ้พิถีพิถันจริงๆ เช็ดรอบคันเลยไปจะได้ไม่ต้องไปล้าง อันนี้คือเห็นไหม เห็นไหม อืมนะเดี๋ยวไปทำเอกสารอย่างอื่นก่อนก็ไอ้คันนี้คงจะประมาณบ่ายสองแหละถ้าฝนตกก่อนก็ ล้างเอง